ครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ Mu ประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Victoria นะผมกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ สาม แล้วนั่นเองนะครับผมเปิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมนี้นะครับผมช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์นี้มาอีกครั้งนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแจกหนักพลังแบบเวอร์วังอลังการงานสร้างนะครับผมพลังลบก็นั่นแหละอันดับที่หนึ่ง ห้าร้อยล้านตึงๆไปเลยนะพลังลบนะครับ <laughs> มาแนวแจกหนักพลังเวอร์วังเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนี่เข้ามาก็จะเจอแผนที่อัปเกรดใหม่นะครับผมสวยงามเลยนี่เป็นไงเป็นสีดำมีลายหินอ่อนด้วยนะครับแล้วก็ของจะแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างครับเฮ้ยจัดมาแล้วจัดมาแล้วอันนี้พูดนะฮะแจกฟรีพลัง สามแสนเลยทุกคนครับอันนี้คืออะไรอะเทพเจ้าเสือพิเศษด้วยนะครับใส่ใครเลยพลังสามแสนนะเป็นไงโอ้โห โหดเกินอะโหดเกินอะสี่ตัวนะครับนี่เป็นเทพเจ้ามังกรด้วยนะทุกคนคือเซิร์ฟนี้มันจะมีอุปกรณ์ถึงขั้นสองร้อยเลยแล้วก็มีเล่นแร่แปรธาตุด้วยเพราะฉะนั้นจะสามารถเล่นได้หลายสายค่า critical ค่าธาตุต่างๆแล้วก็อุปกรณ์สูงนะครับถึงจะเป็นแนวพลังเวอร์วังเนี่ยแต่ก็เล่นยาวอยู่เพราะอุปกรณ์เขาสองร้อยเลยเหรียญข้าม quest นะครับเซิร์ฟแนวนี้แน่นอนครับพลาดไม่ได้นะฮะเหรียญข้าม quest จะทำให้เราเนี่ยเกิดมาปั้นตัวเลย <laughs> เซิร์ฟแนวนี้จะเป็นลักษณะนี้แหละทุกคนเนี่ยแล้วก็จะมีปีกระดับสิบสองจะแจกมาฟรีมุกคาบประสบการณ์แจกมาให้เราหนึ่งร้อยชิ้นเลยนะครับอืมมันต้องมีเซิร์ฟแนวนี้มันต้องมีนะครับนี่ Magic Crystal วิญญาณดาวผลมงผลไม้นะครับจัดไปฮะผลไม้ห้าสิบลูกหนึ่งลูกห้าร้อยแต้ม status นะครับแล้วก็เป็นกล่องต่างๆนี่กล่องอะไรกล่องสัตว์ขี่นะครับโอ้สัตว์ขี่พลัง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเต่าลาวาได้แร่แปรธาตุออฟแม็กด้วยนะครับแน่นอน <laughs> แนวนี้ต้องแจกแบบนี้อย่างเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าเกิดมาเทพเลยนะครับเกิดมาเทพในระดับหนึ่งเลยนะครับโอ้สัตว์ขี่เนี่ยอันนี้เป็นตัวเซตสัตว์ขี่นะครับมังกรว่องไวนะทุกคนนี่ครบเซตเลยนะครับโคตรโหดอะพลังเท่าไหร่แล้วเนี่ยสองล้านสาม <laughs> เกิดมาพลังสองล้านสามนะครับเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่ได้เลยนะครับไม่ต้องทำ quest นะใช้เหรียญข้าม quest แล้วก็ข้าม quest เกิดใหม่ได้เลยคลาสแปดนะครับเนี่ยอุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้นที่สิบห้า ออฟสองนะครับตัวนี้ไม่ได้แลกแปรธาตุให้แจกมาครบเซตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใส่ของเนี่ยแทบเป็นทุกอย่างที่เขาจะแจกมาให้เราฟรีเลยอันนี้เป็นพวกรอยเท้าต่างๆนะครับแจกฟรีนะครับนี่รอยเท้าชุดแฟชั่นของแฟชั่นจัดเต็มบวกสิบด้วยนะครับนี่ชุดแฟชั่นนะครับโอ้โหอย่างเท่นะครับชุดตัวนี้ชุดอุปกรณ์ขั้นเจ็ดนะครับเป็นโมเดลเป็นโมเดลทุกคนอันนี้ล่ะโอ้โหโมเดลขั้นแปดนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง อันนี้ชุดอะไรเอ่ย ใส่สิครับรอไว้ครับนี่เป็นไง โคตรเฟี้ยวนะครับ อันนี้ล่ะชุดอะไรเฮ้ยชุดหมี ใช่ไหมโอ้โหหมีจริงๆด้วยน่ารักเลย อันนี้ชุดอะไรครับ ใส่ให้หมดนะครับ นี่เป็นไงอุ้ยชุดนี้เท่ใส่ชุดนี้แล้วกันนี่กล่องอุปกรณ์เริ่มต้นนะทุกคนครับ เราเล่นเป็นนักดาบนะครับ อุปกรณ์เริ่มต้นแจกมาขั้นอะไรอู้ทุสวรรค์ด้วย ขั้นที่สามนะออฟสองนะครับ เดี๋ยวเรากินผลไม้ใส่อุปกรณ์เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับนะครับ นี่เป็นไงอาวุธคู่ด้วยมีโล่ให้ด้วยนะมีอาวุธสองมืออีกต่างหากนะฮะ โหอะไรจะแจกขนาดนี้เนี่ย ผลมงผลไม้ของแฟชั่นแฟชั่นนะครับนี่ปีกแฟชั่น นี่ครับ อือหือ ชอบจริงๆเลยเซิร์ฟแนวแจกหนักนะครับ <laughs> เกิดมาปั้นตัวซัดบอสเลยนะครับ แต่ว่าบอสเขาน่าจะโหดนะ ถ้ามาลักษณะนี้บอสเขาน่าจะตึงอยู่นะครับ ลองไปตีดูเดี๋ยวผมจะพาไปตีนะครับ นี่ปีกเป็นไงโหโคตรเร่าร้อนเลย มีอะไรบ้างของแจกอื่นไม่มีแล้วนะ ส่วนใหญ่เราเป็นของแฟชั่นนะครับนี่มีประมาณนี้ของอัปเกรดตัวก็แจกมานิดหน่อยนะครับ อันนี้กล่องอะไรอะ อ๋อ พวกนี้น่าจะเป็นกล่องไว้สำหรับ เลื่อนขั้นปะน่าจะเลื่อนขั้นไม่งั้นก็แลกเลยอุ้ยสวยอะไอเทมอะไรอะ เหมือน อาร์ วี ก็ไม่ใช่ มันคือไอเทมอะไร ไอเทมฟาร์มแหละสวยจัง มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกิจกรรมในคาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมในคาแจกฟรีนะครับ อุ้ยเมื่อกี้ผมรับมาแล้วมีอะไรบ้างอะ ดูกันสักหน่อยนึงอะไรอะโอ้ยอาวุธแฟชั่น โอ้ my god อาวุธแฟชั่นมาแล้ว โอ้โหอาวุธแฟชั่นอย่างเท่ทุกคนดูเฮ้ยเดี๋ยวแต่ปีกมันมองไม่เห็นอุ้ย อาวุธแฟชั่นโคตรเท่เลยอะตัวที่แจกฟรีนะ จัดให้เลยนะครับ อือหือมีปีกด้วย ปีกอะไรอะโอ้โห ปีกน่ารักจัง อันนี้อะไรอะ โอ้แจกหลายอย่างนะโอ้ปีกนี้เท่ ว้าว เซตนี้โคตรเฟี้ยวเลยทุกคน โอ้โคตรเท่อะนี่ขี่เต่านะครับ ทุกคนดู ดูตัวละครผมนะครับ นี่ขี่เต่า กับอาวุธคู่ชุดแบบอือหือเท่เลย อันนี้เท่เลยนะ เท่เลยนะครับ ประมาณนี้ของแจกฟรีกิจกรรมในคาเริ่มต้นนะครับเนี่ย อันนี้อะไรอะกล่องเลื่อนขั้นต่างๆนะครับ อันนี้ของแรกของแรกแล้วอันนี้กล่องฉายาเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกล่องฉายาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องฉายา อุ้ยเป็นฉายาภาษาอังกฤษอ่ะ ก็โอเคอยู่แจกมาห้ากล่องนะครับ โอ้โห แจกครบจริงๆนะ ฉายาก็แจกอุปกรณ์อาวุธแฟร์ชุดแฟร์ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันนี้อะไร login รายวันได้รับเป็นกล่องพวกนี้เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นปีกนะครับโห หนึ่งวันเราได้ยี่สิบปีกเลยเหรอ <laughs> login เลยเนี่ย อันนี้ห้าปีกนะครับ ราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมได้รับเป็นอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเป็นของแฟชั่นนะ เออทำไมของแฟชั่นเยอะจังเลยเนี่ย ของแฟชั่นเต็มเลย อันนี้กล่องฉายานะครับ อันนี้อะไรดาบเวทนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับราชาเติมเงิน ส่วนราชาสายฟรีนะครับ เป็นปีก เป็นกล่องกับสัตว์ขี่นะฮะ โห อะไรบ้างเนี่ยของแลกซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้นหกสิบกับยันป้องกันตัวขั้นหกสิบนะครับ หืมยันนี้โอ้โกงเกินนะพลังเท่าไหร่สามล้านสี่ โหอย่างโกงขั้นหกสิบนะทุกคนเติมเงินรายวันนะฮะได้รับอะไรเอ่ยโอ้โหอะไรบ้างเนี่ย diamond ของแฟชั่นของแลกของอัปเกรดนะครับอือหือชุดอาวุธแฟร์ของเกิดใหม่ครบเลยนะครับเติมเงินได้ครบเลยฮะทุกคนเติมเงินสะสมอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยันมียันไหมโอ้มียันด้วย นี่ครับนี่ยันของแลกผลไม้เซตทูห้าสิบนะครับ ของเกิดใหม่เครื่องประดับอือหือเติมเงินสะสมวันโอ้โหเฮ้ยเติมเงินได้คุ้มนะสะสมวันก็ยังได้ของเป็นปีกเป็นกล่องเป็น ของแลกอุ้ยเติมเงินได้คุ้มอันนี้อะไรอ่ะ ของแลกสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่เนี่ยเป็นเลเวลนะครับน่าจะแบ่งแยกฟาร์มอันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม พวกนี้น่าจะเติมนะเขาบอกว่า level max นะครับเนี่ยสัตว์ขี่โหดๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้เหมือนกันนะฮะมีฟาร์มกับเติมนะครับนี่ level max นี่สัตว์อันนี้เป็นผู้นะฮะออฟห้าโอ้โหสิบบวก โหสิบบวกเลย ยันเหมือนกันจะมีแบบฟาร์มแล้วก็แบบเติมนะครับยันเซิร์ฟนี้มีสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบขั้น นะครับเนี่ยยัน level max ตีบวกให้ด้วยอย่างโกงอ่ะ อันนี้แลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะครับแฟชั่นสัตว์ขี่ก็ โอ้มีให้แลกเยอะเลย ชุดแฟชั่นพิเศษนะครับอ้าวพิเศษแต่ว่า แจกของแลกให้เราเนี่ยนะ เฮ้ย open มากเซิร์ฟนี้ แล้วก็ปีกแฟชั่นพิเศษนะครับเติมเงินนะ แจกให้เราเลยนะครับเป็นไง ใจป้ามาก นี่เราแลกได้เลยนะชอบปีกแบบไหนนะครับ มีทั้งหมดห้า choice อะ แลกฉ่ำเลยอันนี้แลกฟรีเลยนะ ดูสิอาวุธนะครับอาวุธก็แจกเหรอ เฮ้ยนี่เราแลกได้แทบทุกอย่างเลยนะเนี่ย เกินไปอันนี้อะไรอ่ะของอัปเกรดนะครับอันนี้ย่อยขยะครับเราจะไม่ดูย่อยขยะนะ รอยเท้า อ้าวรอยเท้าไม่มีให้เราแลกเหรอ รอยเท้าไม่มีให้เราแลกเหรอ อืมน่าจะมีรอยเท้าให้เราแลกบ้างนะไม่มีนะครับ คือของแลกเขายกมาให้เราแลกทั้งหมดเลยเครื่องประดับรอยเท้าฉายาเนี่ยเห็นไหมมีอย่างละ สี่ถึงห้า choice นะเพราะฉะนั้นสายฟาร์มมีฟาร์มฉ่ำอะ ฟาร์มกันแบบฉ่ำอะตาแตกเลยนะครับเนี่ย ข้างล่างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นของตอบแทนผู้เล่นไม่ซับซ้อนนะครับรายละเอียดในคาเนี่ยหลักๆของแฟร์กิจกรรมเติมของฟาร์ม ประมาณนี้เลย หลักๆนะครับแล้วก็เน้นเป็นของแจกเออเน้นเป็นของแจกนะครับเซิร์ฟนี้ก็นั่นแหละตามแนวเซิร์ฟเวอร์ใครชื่นชอบแนวนี้ เอส สาม เปิดใหม่นะวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะในช่วงฤดูที่ พี เอ็ม สองจุดห้า แพร่ระบาดในประเทศไทยตอนนี้ยังไงก็ แหมจะพูดว่าดูแลสุขภาพแล้วก็จะทำยังไงล่ะเราก็อยู่อากาศเดียวกันนะเนาะ อ่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนแล้วกันในช่วงสภาพอากาศแบบนี้ นะครับก็ของ drop monster แต่แผนที่เขาทำใหม่นะเนี่ย ของ drop monster เนี่ย ไม่ได้เด้งเยอะนะ drop ไม่ได้เด้งเยอะนะครับ เหมือนจะน้อยเลยแหละ เออ มันไม่ได้เยอะนะ ของ drop จาก monster นะ อ๋อ แต่จำนวนมันห้าสิบไง จำนวนมันเยอะนะครับ ก็ตามแนวเซิร์ฟเวอร์เลยเยอะนะครับ นี่แทงทีเดียวร่วงเลย skill เขาทำใหม่แผนที่เขาทำใหม่เซิร์ฟนี้เนี่ย skill นักดาบเขาก็อัปเกรดใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในแร่ดีกว่า แม่ ต้องจัดซะหน่อยแล้ว พลังเราเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหมสามล้านนะครับ โหดเกินอะแร่แร่เราตอนนั้นน่าเห็นไหมเราตีตายทุกคน สบาย อุ้ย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  <laughs> ไม่รอดนะครับ แต่แร่บอสเยอะนะครับนี่จะเป็นศูนย์รวมสายฟาร์มเลยสำหรับในแร่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ประมาณนั้นเลยรายละเอียดนะฮะทั้งหมดข้างล่างคลิปกิจกรรมแชร์ต่างๆนะครับ กิจกรรมแชร์ได้รับเพชร หนึ่งพัน ล้านนะครับ ตามแนวเซิร์ฟเวอร์ครับ ใครชื่นชอบสไตล์นี้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ มีใน channel ของผมช่องทางเดียวเท่านั้น คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ